สวัสดีครับผมวันนี้พามาทางโนนม่วง หนองมะเสี่ยง เสนางก็ในกรมอำนาจเจริญนะฮะฝนดีนะครับผมฝนดีครับฝนดีแห้งยังวะ โอ้ยบ้านข่อยคือบ่ตกแล้วนี่เนาะบ้านข่อยเนาะ เบิ่งแน่ผลพี่น้อง โอ้ คักขนาดได้เลยเนี่ย ทางบ้านนาฮ้องเต้คือบ่ไปตกแหน่ทางบ้านนาฮ้องเต้นะแม่ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องโอ้แห้งคักครับ บ้านโนนม่วงนะครับ อำเภอเสนางนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ไปตกทางเรื่องนกท่ายโสธรเนี่ยทางบ้านพรหมนิยมนะครับเนาะ ทางผีละตกแห้งคักได้เลยเนี่ย น้ำไหลทางจนจนนะครับ โอ้ แม่บ่เห็นทางอ่ะเด้อครับเด้อ โอ้ไม่เห็นทางแล้วครับ โอ้น้ำล้นทางเลยไหม โอ้ โอ้ เอาเลยเอาเลย น้ำเต็มสองข้างทางนะครับ โอ้จังสีจะเอาของลงให้พี่น้องได้บ่เนาะครับมายามพี่น้องครับ ของมาส่งให้พี่น้องนะครับ ลงหาพี่น้องได้บ่เนาะมันคือสิแห้งแท้ โอ้ยเนาะ พี่น้องทั้งเรื่องก็ว่าให้กลับฮอด ก่อน4 โมงแลงกลับฮอดก่อน4 โมงแลงนะครับเดี๋ยวนี้ สิกลับไปท่านคือจังพวกก็ว่าโอ้น้ำล้นทางนะครับพี่น้องน้ำล้นทาง โอ้แห้งคักแห้งคัก โอ้เลยครับไหลออกมาแล้วครับ โอ้ สวนเลียนกันบ่เห็นเลยนี่ โอ้นี่แห้งไหลทางเลยจนนั่นเฮือนเขา โอ้ตายละบาดนี่หอดเฮือนพี่น้องแล้วลงบ่ได้แล้วครับบาดนี่ โอ้จะได้เนาะไปเนาะเอารถขึ้นไปเลยครับ รถขึ้นมาหอดเฮือนเพิ่นแล้วเด้อครับบาดนี้ โอ้ ตายตายตายลงได้บ่เนาะพี่น้อง เอาญาติลงไปเอาของให้เพิ่นก่อนตะก้าวเด้อครับ ไปต่อแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อบาดนี้โอ้น้ำบ้านเพิ่นไหมไหลทางครับ ทางบ้านนาฮ้องเต้เฮาแบบ แห้งแล้งครับบ่มีน้ำครับ ทางผีเพิ่นโอ้ยแห้งครับเด้อครับเด้อ แห้งหลายครับแห้งหลาย ครับอันนี้บ้านโนนม่วงครับกลางบ้านโนนม่วงเด้อครับเด้อเนี่ย น้ำค่อนข้างน้ำบ้านเนาะแต่ลายเป็นเรือปกติเนาะครับเนาะ โอ้มาเต็มเลยครับ เหลืออีกสองพี่น้องเหลือพี่น้องสองคนก็แล้วแล้วครับจะได้กลับทั้งเรื่องแล้วครับ พี่น้องอีกสองคน แต่ว่าสิลงไปหาเพิ่นได้บ่ตอนนั้นบ่หูคือกันเด้อครับ คือสิเปียกนะคันลงไปก็ได้ โอ้น้ำสาดออกจากคางรถนะครับเด้อ โอ้ <laughs> โอ้ แล่นค่อยๆนะครับแล่นแห้งบ่ได้ โป่งแห้งครับ โอ้ย ปาดมองนี่ โอ้ยฟังนี่โอ้ยฟังนี่ ปาด พี่น้องครับน้ำไหลครับพี่น้อง ปาด ถนนใหญ่พี่น้อง โอ้ยน้ำไหลลงมา โอ้ ตกงามนะครับเนี่ยตกงามดีอยู่ ฝ่าบ่ห้องบ่ค่อยเหลื่อมฝ่าบ่เหลื่อมฝ่าบ่ห้อง ตกลงอย่างเดียวเลยครับอย่างเดียวมีแต่ฝนน้ำเอเล่แหละครับ โอ้